สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้ปองคุณอยากจะไปเที่ยวไหนเนาะ
ห้วยดินดำ
ไปดินดำไปทำอะไรอ่ะ
เล่นน้ำ <laughs> ไม่รู้เขาเปิดไหม
ชวนตั้งแต่เช้าแล้วแหละ ทำไมถึงยังไปเล่นน้ำห้วยดินดำ
เพราะมันมีบานาน่าโบ๊ท
อืมไปเดี๋ยวเรา
มันมันจะดีไม่เหมือนทะเลตรงที่เวลาเราคว่ำแล้วมันจะแบบ
จะพาน้องปองคุณ
ช้าลงสำหรับผมนะมันช้าลงแล้วก็มันไม่แสบตา
อืมแล้วเล่นคนเดียวนี่นะ เล่นคนเดียวนี่นะ
อืมเขาไม่ให้เล่นคนเดียว
แล้วลูกจะขี่กับใครอ่ะ
แม่
ไม่ขี่กับแม่หรอกแม่กลัว
โอ้มันไม่น่ากลัว
เออเดี๋ยวไปดูปองคุณจะขี่บานาน่าโบ๊ทกันนะคะ
มันขี่คนเดียวไม่ได้
มันขี่คนเดียวไม่ได้มันต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วยใช่ไหม
ตอนนั้นผมไปเที่ยวกับเพื่อนตอนนั้นโควิดยังไม่มีน่าจะสองพันสิบเก้า
อ่า
สองพันสิบแปดนี่แหละ
อ่าอ่า
ได้ขี่แบบโคตรมัน
ก็พาขี่คนมันเลยใช่ไหม
ใช่แต่เกือบเล่นไม่ได้ถ้าไม่มีพี่
นี่ไม่ไม่ชวนน้องมันตั้งแต่เช้าเช้า
น้องไปไหนไม่รู้น่าน่าจะไปงานนั้นนะ
อ่าเดี๋ยวจะพาน้องปองคุณไปขี่บานาน่าโบ๊ทค่ะเดินทางกันเลยนะคะ เขาทำถนนอีกแล้วเดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่า ไปค่ะไปบ้านทุ่งก่อเนาะห้วยดินดำอยู่บ้านทุ่งก่อใช่ไหมครับ
ตุ๊ดตุ๊ด ใช่
ปองคุณบอกทางด้วยนะ
ตอนนี้ผมจำได้อยู่นิดๆจำได้แต่ทางเข้านะ
อ้าว แม่ไม่รู้นะ ไปแล้วค่ะไปอ่างเก็บน้ำห้วยดินดำกันค่ะ ไปดูคนตกบานาน่าโบ๊ทกันนะคะ มาถึงแล้วนะคะอ่างห้วยดินดำโอ้มีค่าอะไรเนี่ยค่าเข้าด้วยเหรอ ฝากรถ อืมมีเก็บบัตรด้วย เจ้า
ขับรถนะครับซาวบาทครับ
เจ้าสาบาทโอ้บริการฝากรถยี่สิบบาทเนาะ
ใช่
เจ้าค่ะ อืมมีการฝากรถด้วยโอ้บางคนเขามีร้านขายของเยอะเลยหนุนเห็นไหมเต็มเลย
เราก็ซื้อของเลย ว้าว เขาจะปิดไปแล้วอะ
<laughs> อ่า นี่นะเราสงสัยเขาให้ฝากตรงนี้มั้ง แล้วเดินไปอ่ะนะ
ใช่แล้วก็เดินแล้วก็จอดตรงนี้ ที่ประจำ
แล้วข้างบนก็มีนี่
อ๋อ
ข้างบนก็มีเขาควักให้ไปจอดข้างบน จอดข้างบนใกล้กว่า โอ้
เอ้ยให้เล่นน้ำเฉยๆไม่มีอะไร ไม่มีบานาน่าโบ๊ทเลย
ไม่มีบานาน่าบอลเหรอ ไม่เป็นไรเราก็มานั่งกินบรรยากาศเราก็ได้
แต่มันจะมีเหมือนแบบ ป้ายอะป้ายห้ามเกินอะไรสักอย่าง
สงสัยช่วงโควิดหรือเปล่าเขาเลยไม่ค่อยอยากให้ คนเข้าเล่นเหรอ
ไม่มีคนเล่นอยู่เป็นเด็กอะ แต่มันจะมีป้ายเหมือนเตือนกันความลึกที่ทะเลอะ
อืมน้ำตรงนี้มันลึกอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอ่างห้วยเก็บน้ำห้วยดินดำกัน
รู้สึกดีใจ
<laughs> รู้สึกดีใจ อาเชิญพี่ป้านะอาออกมาเที่ยวหน่อยเร็ว
มาเที่ยวกับผมนะครับ
ค่ะไปเที่ยวอ่างห้วยเก็บน้ำดินดำบ้านทุ่งโก อำเภอเวียงเชียงรุ้งได้นะคะ
ใช่
ใครที่กำลังหาสถานที่เที่ยวอยู่ค่ะ
ใช่
ก็แวะมาเที่ยวนะคะ ที่นี้มีซุ้มมีอะไรนั่งด้วยค่ะจ้ะไปเราไปเลย
ถ้าดูดีๆทำไมไม้ตรงภูเขานั่นคล้ายๆหนูจริงไหม
อุ้ยไป ไปเลยไปเลยปองคุณเตรียมตัวเลยครับ เอาถุงเก็บผ้าไปด้วยถุงผ้าไป ตื่นเต้นใหญ่เลยละครับ <laughs> โอ้
มีมีมีเฉย
มีมี มีเฉย เล่นได้
มีมวยทะเลด้วยคิดถึง
ไปเดินไปเลย เดินไปเลยปองคุณอยากอยู่ฝั่งไหนไปเลือกดูเลยครับ นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศ
เอาฝั่งนี้มัน ตอนนั้นที่เรามาตอนที่แบบใช่ไหมมันมีเหมือนคนก่อปราสาทขอหวยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะ นั่งฝั่งไหนดี
ช่วยยังไง
เออจะนั่งฝั่งไหนดีลูก ไปเลยให้ปองคุณเลือกค่ะ
ฝั่งนี้ไหม
มาถึงแล้วนะคะ ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้ว เติมพลังก่อนเติมพลังก่อนเล่นน้ำนะคะ
กำลังดูเขาเล่น
เป็นยังไง มาเจอของจริงแล้วเป็นยังไง
ไม่กลัว
น่ากลัวไหม
ไม่ไม่
ไม่น่ากลัว นี่ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศอย่างนี้นะคะ นี่ มีเสียงเพลงดังด้วย แล้วก็ จะถ่ายให้ดูเป็นคลิปแบบนี่เนาะ ดูดูดูค่ะนุ่น เด็กๆเล่นน้ำกัน อืม โอ้น่าสนุกไหมปองคุณ
อ่ะ มีเหมือนชิงช้า
พี่ป้านะ ไอ เอฟ ซี คนไหนที่อยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวได้นะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยดินดำค่ะ นี่นี่แพลุงชัยค่ะ เอาแบบนั้นเลยไหมปองคุณ
บานาน่าโบ๊ทนี่มันจะไม่มีใครเล่นเลยนะ
โอ้โห ดูค่ะ ซิ่งเลยนะปองคุณนะ แบบซิ่งซิ่งเลยนะ
ถ้าถ้าถ้าดูอีกอันเป็นบานาน่าโบ๊ทอะเหงามาก
โอ้เขาเขาเขาไม่ค่อยขี่กันใช่ไหม
นั่นแหละจอดอยู่นิ่ง
<laughs> บานาน่าเพราะมันน่ากลัวไง แล้วก็มันต้องมีเพื่อนเล่นด้วยเยอะๆ สักประมาณห้าหกคนถึงจะสนุก
ค่ะ
แต่เมื่อกี้ที่มันเป็นเหมือนกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไร โซฟา อ่าเรียกโซฟากันแล้วกันเนาะ
อืมโซฟา
นั่งสักสองคนก็ได้ อย่างมากก็ได้ประมาณสามสี่คนค่ะ ยังไงยังไงยังไงปอคุณ โอ้โห ซิ่งเลยซิ่งเลย อ่
เราอาจจะไม่มีตอนที่เรากำลังเล่น
มาแล้วมาแล้วปองคุณมาแล้ว จะเอาความหรือเปล่าเนี่ย
ดูท่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่ไปเล่นด้วยเด้อแม่กลัว อันอัน
ไม่โต๊ะเขาให้จับดีๆ
ไม่เคยเล่นแล้วมันตก อืม มาอยู่ตรงนี้ก็อากาศดีเหมือนกันเนาะปองคุณเนาะ ไม่ร้อนเหมือนอยู่ที่บ้านเนาะอยู่ตรงนี้ก็อากาศดีค่ะมันอยู่อ่างเก็บน้ำค่ะ แล้วเดี๋ยวสักพักนึงให้ปองคุณเล่นน้ำเล่นอะไรเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปซื้อกับข้าวกินเดี๋ยวเราไปเดินดูค่ะว่าที่นี่เขามีอะไรขายกันบ้างแล้วก็ มีที่นั่งมีซุ้มมีอะไรเยอะเลย
อาจจะมีเพลงนิดนึง
ครับอาจจะมีเพลงนิดนึงนะปองคุณบอก
เจตสกีถึงกับยกอ่ะ
ครับท่าอะไรอะ <laughs> ลงไปเล่นน้ำแล้วนะคะอดใจไม่ไหว เป็นยังไงปองคุณ น้ำลึกไหม
โอ๊ยลึกอยู่เนี่ย
น้ำลึกอยู่นะ
ถ้าถ้าก้มเขาก็
ลืมเอาชูชีพมาไง ไม่เป็นไรหรอกอยู่ใกล้ๆเล่นใกล้ๆนะ
ไม่แต่มันหินเยอะอะประเด็นคือหินเยอะ
หินเยอะใช่ไหมประเด็น
แล้วก็หินแหลมด้วย
คือฝั่งตรงนี้เขาไม่ได้ทำให้อ่า เล่นไงตรงนู้นเขาจะเททรายเทอะไรไงที่มีคนเล่นเยอะๆไงปองคุณ
แต่แม่ไม่เอา
แม่เห็นคนมันเยอะไงก็เลยเลือกมาทางนี้
ตรงนี้ลึกจริง
อ่ะระวังอย่าไปลึกนะ ดำน้ำให้ดูหน่อยดำน้ำให้พี่ป้าน้าอาดูหน่อย
เอาจริงอะ
<laughs> ได้ หนึ่ง
อะไรนะ
<laughs> จะนับให้ดูว่าจะได้กี่นาทีได้กี่วินาที
โอเค หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดโอ้โหเก่งจังเลย ได้นานมาก ลอยน้ำให้ดูหน่อยสิ
เบร
<laughs>
ลอยไม่ได้มันจะจม
ลอยไม่ได้ ความสุขของเด็กชายปองคุณค่ะวันหยุด ช่วงปิดเทอม
เห็นมันเหยียบเห็นมันเหยียบเส้น
อืมห้ามเลยเส้นนะถ้าเลยเส้นนี่ลึกนะ
หินมันเยอะมาก
สนุกไหม
สนุกเยอะ เย้ ถ้ามันไม่มีหินมันจะดีมาก เฮ้ยมีไม้ด้วย
ระวังนะระวังมันบาดเท้านะ โอ้ยไม่เอาอย่าไปจับอย่าไปจับอย่าไปจับขึ้นมานะสกปรก
โอ้
ท่าอะไรนั่นท่ามารวยแน่นอนเลย
หมาลอยน้ำ
<laughs> มาเลยนะ หมาคุณไง มีเพลงมาแล้วนะ เล่นน้ำก่อนเลยนะ ดังหน่อยนะคะ เป็นเสียงเพลงพักเบรกแป๊บนึงค่ะ ไปหากับข้าวกินกันค่ะ เนี่ยค่ะก็ก็เป็นร้านอาหารมีเยอะนะน้องปองคุณนะอ่ะมีร้านอาหารเยอะแยะเลยค่ะ เป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นซุ้มค่ะ นี่ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆเนาะมาก็ คือไม่ต้องไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะปองคุณเนาะก็มาสั่งกับข้าวอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
ใช่ แต่เราเผลอซื้อจากข้างนอกมาแล้ว
แต่เดี๋ยวมีร้านเมื่อกี้เจอร้านลุงชัยลุงชัยแพรหลวงด้วย เดี๋ยวเราไปอุดหนุนร้านลุงชัยแพรหลวงกันเนาะไปเดินไปเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าร้านของลุงชัยแพรหลวงนะคะใครที่เป็น เอฟ ซี ลุงชัยหรือว่า เอฟ ซี ลุงเด่นก็ถ้าได้มาเที่ยวก็ แวะมาอุดหนุนลุงชัยได้นะคะนี่ค่ะมาส่งแล้วค่ะได้หนึ่งเมนูแล้วค่ะ
จมูกแบบ
โอ้โห
กับข้าวแบบเอ้ยไม่ใช่กับข้าวอะน้ำแบบเข้าจมูกเต็มเลย
เอ่อเอ่อชิมชิมดูทำไมไม่เอาแบบลวกอ่ะ
แม่
<laughs> อ่าโอเคโอเค
แบบนี้ได้ไหม
อ่ะชิม ได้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  เออ อร่อยไหมครับ
อืม
ครับ ไม่ใช่อื้อ <laughs> อร่อยอื้อหืออื้อหืออ่ะอื้อหืออร่อยมาก
อืม จังอร่อย คนจริงเขาจะกินไม่เหลือ
ทำไมอ่ะ
เสียดาย
เสียดายอ๋อ
เนี่ยมันไม่มีเนื้อกุ้งเหลือ
ไม่ต้องเราเราทิ้งขยะเลยลูกเราไม่ต้องกินนะเดี๋ยวมันจะปักคอ
ไม่หมายถึงยังเหลือเปลือกอยู่
อืมนี่ค่ะ บองคุณอร่อยไหมเมนูของร้านของลุงชัยค่ะ
นี่มีปลาหมึกด้วย อืม
อืมอ่ะปองคุณ อ่ะแสดงว่าอร่อยจริงใช้มือเลยนะครับเอาเลยครับเต็มที่ครับ อืมแสดงว่าอร่อยจริงครับโอ้ยกมือให้ยกนิ้วโป้งให้ลุงชัยหน่อยอืมสุดยอดครับ
อร่อย
ไหนวันนี้ใครพาแฟนมาเที่ยวส่งเสียงหน่อยได้ไหมคะ
มาแอบดูเด็กกิน คงหิวข้าว น่าจะอร่อยมากเลยค่ะ อืม
ต้อง
ต้องต้องทำอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ชอบชอบใส่น้ำจิ้มอ่ะ
อ่าอร่อยอร่อยจริงครับนี่ ป๊าดเธอสุดยอดอืมแม่น้ำลายไหลเลยเนี่ย
เหลือใช่ไหม
ครับ อ่าโอเคสุดยอดเลยครับ
อืมไม่เหลือแล้ว โอ้ยมืนมืนมืน
มีปีกไก่มาแล้วนะคะอืม
อืม
อืมเอ๊ะ
ลากลงไปกินใต้น้ำ
<laughs> อืม มานะคะ เอฟซี
อืม
ทุกๆท่านมากินข้าวกับน้องปองคุณ ในในอ่างเก็บน้ำห้วยดินดำนะคะปองคุณสนุกไหม
ทั้งเล่นน้ำทั้งกินข้าว
อืมสนุกไหมครับ
สนุก
คุ้มค่ากับการมาไหมคุ้มค่ากับการรอคอยไหมครับ
คุ้มอยู่ คุ้มมาก คือหิวอ่ะ
เดี๋ยวเมนูของเราเหลืออีก เหลืออีกอยู่นะคะมีหมูมะนาวแล้วก็มีอะไรอีกนะปองคุณเดี๋ยวเราสั่งมาอยู่เนาะมีข้าวผัดมีอะไรค่ะ ให้น้องปองคุณเล่นแบบสนุกเต็มที่เลยวันนี้ อืม อ่ะ คำโตๆ ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ครับ
เออ อืม มาแล้วค่ะ หมูมะนาว นี่ มาแล้วค่ะ อ่า
แม่ แม่
ปองคุณหมูมะนาวมาแล้วนะ
แม่ดูนู่น
ปองคุณ เอ้า <laughs> ดำน้ำมาแล้วค่ะ ปองคุณมาชิมหมูมะนาวดูเร็วๆ นี่หมูมะนาวลุงชัยค่ะ
เขาบอกว่ามือเป็นอย่างนี้ ถ่ายยัง ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
เขาบอกว่ามือเป็นอย่างนี้มันจะช่วยทำให้เราจับงานเสือ
ไหน มือเป็นยังไง
เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยจับโคตรง่ายเลย
<laughs> อ่า มันจะไม่เลื่อนใช่ไหม
มันจะไม่ลื่น
เออ อ่ะ ที่จริงกินน้ำอย่างนี้ไม่ดีนะคะ กินนานๆออกกินทีนะ ชิมหมูมะนาวให้แม่หนู
ไม่ได้กินห้ากว่าวันแล้วเนี่ย
อืม
ฮะ
ชิมหมูมะนาวให้หน่อย อร่อยไหม
พริกเยอะจังเลยวะ ต้องกินแบบ
มาเลยค่ะ สี่คนนะปองคุณ
อืม อร่อย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไปดูเขาเล่น
ครับ
พอแล้วจะกลับแล้ววันพรุ่งนี้จะมาอีก
พอแล้วนะ พรุ่งนี้จะมาอีกเหรอ
พาพี่ชินมาเล่นบานาน่าโบ๊ทตรงโซฟา
อ๋อเดี๋ยวจะพาพี่ชิน เออ วันนี้เขาไม่ได้เล่นค่ะ เพราะว่า
แม่กลัว
เขา แม่กลัวแล้วก็เด็กอ่า
ไม่มีชุดเปลี่ยน
เด็ก เด็กไปคนเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องมี ต้องมีผู้ใหญ่พาไปด้วยค่ะ
น้ำศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาดูน้องปองคุณขี่ อะไรนะ บานาน่าโบ๊ทเหรอ ค่ะ คลิปนี้น้องปองคุณน้องฝ้ายขอแม่ฝ้ายขอตัวไปแล้วนะคะ
จะเอาน้ำ ครับ
มาเลยครับ มาเร็วๆ
ครับ
สวัสดีครับ อ่า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่า ฝากช่องหน่อยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องครัวลุงเด่น Family ด้วยนะครับ
ครับผม ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบายผมจะกินน้ำ
อ้าว อย่านะ <laughs>